สวัสดีค่ะพบกันเช่นเคยนะคะ กับทำกินทำขายสไตล์โซดานะคะ ซึ่งช่วงนี้เราก็จะห่างหายการทำคลิปไปนานพอสมควรนะคะ เพราะว่ายุ่งๆอยู่นะคะ วันนี้พอมีเวลาก็มาทำต้มแซ่บให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ซึ่งสูตรของเราก็เน้นทำง่ายๆอีกตามเคยนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะไปต้มน้ำเดือดๆนะคะ แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้นะคะ แล้วก็หมูที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะ ล้างด้วยเกลือนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ใส่ในส่วนของกระดูกหมูซี่โครงหมู กระดูกหมูอ่อนก่อนนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยตรงส่วนเนื้อเขานะคะ ต้มไปสักพักหนึ่งแล้วก็ถ้ามีฟองนะคะ เราก็หมั่นช้อนฟองตักฟองออกนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำซุปของเรานะคะ มีความใสน่าทานนะคะ ถ้าเราปล่อยฟองทิ้งไว้น้ำซุปของเราน้ำต้มเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีสีเข้มมากเกินไปนะคะ อันนี้เราก็หมั่นตักขึ้น เราก็จะได้น้ำซุปที่สีใสๆหน่อยนะคะ หมั่นตักฟองทิ้งเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาใส่หอมแดงนะคะ ที่ล้างสะอาดแล้วนะคะ เราทุบๆก่อนนะคะ ค่อยนำมาใส่นะคะ เพื่อช่วยให้น้ำต้มของเรามีความหอมหวานมากยิ่งขึ้นนะคะ ใส่ซุปก้อนไปเพิ่มความอร่อยของน้ำซุปนะ ใส่น้ำเกินครึ่งหม้อไปนิดนึงนะคะ หม้อที่ใช้ก็เบอร์ 22 นะคะ ใส่เกลือแล้วก็น้ำปลา น้ำปลาเราใส่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาเราก็เน้นยี่ห้อที่เราใช้จะไม่เค็มมากนะคะ บางยี่ห้อจะเค็มมากเราก็ลดปริมาณลงนะคะลืมบอกนะคะ หมูนี่เราใช้หมูอยู่ครึ่งกิโลนะคะ สูตรของเราจะต้มอยู่ 45 นาทีนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบเปื่อยๆก็ต้มนานกว่านี้ก็ได้นะคะ เมื่อเราชิมรสได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ใบมะกรูดนะคะ พอใบมะกรูดเราเริ่มมีกลิ่นหอมนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ค่อยตักใส่ถ้วย แบ่งไปปรุงเฉพาะที่เราจะทานนะคะ ปรุงรสด้วย ข้าวคั่ว เพิ่มความหอม เป็นต้มแซ่บนะคะ พริกป่นก็ใส่ได้ตามชอบเราเลยนะคะ น้ำมะนาว ความเปรี้ยวตามชอบเราเลยนะคะ 2 ช้อนครึ่งต้มแซ่บ เพิ่มพริกป่นเพิ่มข้าวคั่วอีกนิดนึงนะคะข้าวคั่วก็ตามชอบเราเลย นี่หน้าตา ส่วนหอมใครชอบ จะโรยนิดหน่อยก็ได้นะคะหรือไม่โรยก็ได้ เราชอบแล้วก็โรยใส่ อันนี้สำหรับคนทานเผ็ดได้ อันนี้สำหรับใครที่ทานเผ็ดไม่ได้นะคะแต่ตัวนี้จะรสแซ่บกว่านะคะ เผ็ดจัดจ้าน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ